เพลงนกกระจิบเด็กๆฟังและร้องตามนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นั่นนกกระจิบ 1 2 3 4 5 อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว หน่วยที่ 16 จังหวัดของเรา เรื่องศาสนาและประเพณีของจังหวัด สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักของครูต่อยนะคะ เด็กๆจ๋า พบกับครูต่อยอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆจ๋าวันนี้วันอะไรจ๊ะ วันอะไรคะ วันพุธที่ 15 เดือนกันยายน พศ 2564 เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยที่เท่าไหร่ไปคะ หน่วยที่ 16 ใช่ไหมคะ เรื่องอะไรเนาะ เรื่องจังหวัดของเราใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปมั่งแล้ว 1 อะไรคะ คำขวัญของจังหวัด 2 ที่ตั้งและภูมิประเทศใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยววันนี้ วันที่ 3 เป็นวันพุธ เดี๋ยวครูต่อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ถึงศาสนาและประเพณีของจังหวัดนนท์ของเรา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยไปเลยจ้า คำถามค่ะ นักเรียนอยู่จังหวัดอะไรคะ ติ๊กตอก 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 มาดูคำตอบค่ะ ตอบพร้อมกันนะคะ จังหวัดอะไรคะ จังหวัดนนทบุรี เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าประชากรของจังหวัดนนท์นับถือศาสนาอะไรมากที่สุด อันดับแรกเลยคือศาสนาพุทธนะคะ เด็กๆหลายคนนับถือศาสนาพุทธ ต่อไปค่ะศาสนาอิสลามค่ะเป็นอันดับที่ 2 และต่อไปเป็นศาสนาคริสต์เป็นอันดับที่ 3 และอื่นๆเป็นอันดับที่ 4 นะจ๊ะ ประเพณีของจังหวัดนนท์ก็จะมีประเพณีทำบุญตักบาตรพระ108นะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานาน เกิดขึ้นในลำคลองของบางกอกน้อย ได้จัดขึ้นหลายวัดด้วยกัน ซึ่งแทนที่พระสงฆ์จะออกบิณฑบาตตามถนน แต่ประเพณีพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตามลำคลองนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยเจอนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นประเพณีรำมอญ ก็เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของชาวมอญมักแสดงในงานวันสำคัญเช่น ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง รำหน้าศพนะคะ ต่อไปเป็นเทศกาลผลไม้และของดีเมืองนนท์นะคะ เด็กๆ ก็จะมีการจัดช่วงเดือนเมษาต้นมิถุนา จะมีอยู่ที่ริมเขื่อนหน้าศาลากลางเก่านะคะ มีการจำหน่ายผลไม้ดอกไม้ไม้ประดับต่างๆ เช่น ทุเรียนมังคุดกระท้อนมะไฟนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยาใต้ฟ้านนท์นะคะ เป็นมหกรรมที่จัดในช่วงปลายเดือนมีนาต้นเดือนมีนา เป็นการจัดกิจกรรมภายใต้อุทยานกาญจนาภิเษกซึ่งจะมีมหกรรม เป็นการจัดกิจกรรมย้อนยุคเด็กๆสามารถไปดูไปชมกันได้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะเป็นงานสงกรานต์ของชาวมอญซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญประจำปีของชาวมอญจะมีการทำบุญเฉลิมฉลองกันอย่างมโหฬารทุกหมู่บ้านในชุมชนของมอญนะคะเด็กๆ เด็กๆจ๋าได้เรียนรู้ศาสนาและประเพณีของจังหวัดนนท์ไปแล้ว เด็กๆก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า จังหวัดนนท์ของเรานับถือศาสนาอะไรมากที่สุดและมีประเพณีอะไรมั่งนะคะ ฝึกพัฒนาด้านร่างกายให้เด็กๆดูคลิปการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง แล้วเด็กๆไปฝึกปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบกันอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆสามารถใช้หมอนข้างแทนก็ได้นะคะ และเด็กๆฝึกกระโดดนะคะ จะได้เก่งๆและคล่องๆนะคะ ใบงานวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยปะผลไม้ทุเรียนนะคะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้วมาดูด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยปะเหมือนกันค่ะ เลข 5 เลข 6 เลข 7 นะคะ ภาษาอังกฤษให้เด็กๆระบายสีพื้นที่จังหวัดนนท์นะคะ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปของเมื่อวานได้ว่าอำเภออะไรมีสีอะไรมั่งนะคะ ภาษาจีนให้เด็กๆเติมคำลงไปในช่องนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังเหล่าซืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆค่ะให้เด็กๆส่งคลิปการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆค่ะช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้ครูต่อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ